สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮานะครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวนะครับ วันนี้ครับพี่น้องครับ หน้าฝนแล้วครับ ป่นกบครับ นี่ครับ กบนาครับ คางมันจะดำๆ นะครับเนี่ย ถ้ากบเลี้ยงนะครับ ตัวจะเหลืองครับ กระดูกแข็งครับ ป่นกบใส่ผักกะแยง ใส่ผักแพวพี่น้อง โอ้ คักอีหลีครับ นี่ครับ พริกนะครับ เอามาปิ้งให้หอมนะครับ กับหอมแดงครับ ไว้ตำครับ เป็นเครื่องเทศนะครับ รับรองสุดยอด เพิ่มความเป็นอีสานครับนี่ครับ หอมกับพริกครับ เอามาจามจี่ก่อนครับ นี่ครับ นำกบมาย่างก่อนนะครับ แล้วค่อยไปต้มทีหลังนะครับ ดับคาวนะครับ ตั้งหม้อครับ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่านะครับ เกลือ ขาดไม่ได้ครับนี่ครับ เพิ่มความแซ่บความนัวด้วยปลาร้าพันปีครับ ปลาร้าพันปี หม้อร้อนแล้วครับ กบลงไปครับพี่น้อง นี่ครับ ลงไป สอง สาม สี่ ห้า หก โตพอดีพี่น้อง ได้ความหอมของกลิ่นปลาร้านะครับ ความเป็นอีสานเลยพี่น้อง ปลาร้านี่ของเหม็นแล้วกินดีนะครับ ยิ่งหมัก 10 ปี 20 ปีนี่ อุ้ย แดงอ่องต้องหอมคักเลยพี่น้อง เพราะว่าสิใส่แกงใส่อ่อมใส่ต้มครับ รับรองครับ ความเป็นอีสานนี่ขึ้นมาเลยครับ เกิดมาก็ได้กินแล้วครับ ปลาแดกปลาร้าเนี่ย ยุคเศรษฐกิจแพง ยุคหมูแพงพี่น้องครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ครับวันนี้ครับ หุงข้าวครับ กินตอนเที่ยงๆ ป่นกบพี่น้อง หุงข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ ตำแจ่วแซ่บๆ มันสุดยอดดีๆ พี่น้อง นี่ครับ มาดูรถสวยครับ สเตอเลียน 250 พร้อมสายพันธุ์เงินล้านครับ ไก่ชนเงินล้าน คุณแล้วครับ กิจกรรมวันหยุดครับ หุงข้าวพี่น้อง ฮ้อนๆ ยามเที่ยงครับ ป่นกบ ป่นกบ หมากลิ้นฟ้าหรือเพกาครับพี่น้อง เผาครับ กินกับป่นกับลาบกับก้อยพี่น้องเอ้ย ขมอำลำคักนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เลาะเอาแต่เนื้อนะครับ น้ำพริกครับ ครกแรกพี่น้อง ครกแรกแหกหมาน ปรุงรสตามใจชอบครับ ยายชูนะครับ ปลาร้านิดนึง เพราะเราใส่ไปเยอะแล้วนะครับ น้ำปลานิดๆ มะนาวสักครึ่งซีกพี่น้อง ครึ่งซีก ช็อตเด็ดมันอยู่ที่ผักแพวกับผักกะแยงพี่น้อง หั่นกับต้นหอมนะครับ กินนี่โอ้โห สุดยอด นี่ครับ เพิ่มข้าวคั่วไปหน่อยนิดนึงนะครับ ปลายช้อนพี่น้อง ปลายช้อน เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ ผักแพวต้นหอมครับ ซอยลงไปครับ หอมถึงสามบ้านเลยพี่น้อง กลิ่นหอมผักแพรวพี่น้องครับ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยและห้อยเรียบพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวตุ้ยทำไมครับ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง